เกี่ยวกับเรื่องดราม่าของปายปายโอริโอนะคะ ที่แม่ลงคลิปไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูคลิปที่ช่องแม่เพชรนะคะ ปายรักครอบครัวแฟนคลับมากกว่าที่คุณคิด สิ่งที่คุณกำลังสร้างแล้วมันจะแพ้ภัยคุณเอง อย่าบิดเบือนจนไม่เหลือความจริงนะคะ แม่ว่าแอคปั่นแน่ๆเลยคงไม่ใช่แฟนคลับหรอก เพราะว่าแฟนคลับของน้องปายปายโอริโออ่ะน่ารักทุกคนอยู่แล้ว รักน้องก็ต้อง support น้องเดี๋ยวนะ แม่ดูก่อน นี่นะดูนี่นะ ข้อความนะ อย่ารักเขาแบบนี้ คนที่ได้รับความรักเขาอึดอัด เขาตำหนิคุณไม่ได้เพราะเขารักคุณ เขาตำหนิใครอื่นไม่ได้เพราะเขาให้เกียรติ แล้วสุดท้ายเขาก็จะตำหนิตัวเขาเอง ที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เหมือนที่เขาทำเสมอนะคะ ทุกคน เนี่ยน้องปายเขาไม่ตำหนิใครหรอกเขาก็ตำหนิตัวเองนี่ไง เดี๋ยวนะ ทีนี้ดูคอมเมนต์กับพี่ FC นะ เมื่อไหร่คนพวกนี้จะออกไปจากชีวิตของน้องไปสักทีนะ ช่างหาแต่ดราม่ามาให้น้องๆหนักใจลำบากใจ ไม่สงสารน้องกันบ้างเลยหรืออย่างไร แล้วเขาก็จะรับจบทุกอย่างเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โอบกอดนะเจ้าน้อง พอจะเข้าใจแล้ว เห็นมาเมื่อกี้นี่เองสู้ๆต่อไปนะน้องปายนะคะ เป็นลูกที่เลือกแม่ไม่ได้ แต่คนเป็นแม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกได้นะคะ รักน้องยังไงกัน ขอแค่ให้มองเขาเติบโตในหน้าที่การงานน่าจะดีใจมีความสุข น้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ FC ภูมิใจสงสารน้องมาก ใครที่ไม่ปัญญาอ่อนจะรับรู้เสมอว่า ทุกครั้งที่มีเรื่องใด ๆ ก็ตามเขาจะเป็นคนรับอยู่ผู้เดียว สุดท้ายเขาเองที่เจ็บและคนที่รักเขาก็เจ็บเมื่อเห็นเขาเสียใจ ไม่รักอย่าทำร้ายเรารักของเรานะคะ ทุกคน น้องๆเราทั้งสองคนทนได้อยู่แล้ว เมื่อก่อนโดนเยอะกว่านี้อีกสู้ๆรักที่เป็นเขาทั้งสองคนทั้งใจ รับจบทุกอย่างไม่ว่าถูกหรือผิดปายรับเองคนเดียวตลอด สุดท้ายคนที่ต้องรับทุกด้านคือเขานะคะจำไว้นะคะ FC นะคะ FC ที่รักน้องปายปายโอริโอแล้วไปตำหนินะคะ ไปตำหนิเจ้าของแบรนด์นะคือรักมากใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆไปตำหนิเขานะ สุดท้ายแล้วนะผลมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวน้องปายปายโอริโอเองก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นคนยังไงนะคะ ทุกคนซึ่งจริงๆแล้วนะคนน่ะเขาอยากจ้างงานนุกไปเยอะเลยนะ แต่ว่าบางครั้งก็ติด FC ก็มีนะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าจะมาโทษ FC อย่างเดียว FC มันก็มีหลาย FC นะ อย่างที่เคยผ่านๆมานะ ที่ว่าด้อมนุกปายนี่เป็นด้อมที่เป็นด้อมที่ประสาทแดกอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีมานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารักน้องก็อยู่เฝ้าดูการเติบโตของเขาโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ เพราะว่าเขาโตแล้วเขาตัดสินใจอะไรเองได้นะคะ พี่ๆทั้งหลาย คือน้องโตแล้วนุ๊กปายโตแล้วปล่อยให้เขาตัดสินใจเอง เวลาน้องมีปัญหาอะไรก็ให้กำลังใจดีกว่านะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ